อ่าโอเคครับน้อง อันนี้ก็เป็นพี่กบนะครับ เคมีออนไลน์นะครับ ตาเนี้ยพี่ก็จะ มาเฉลยข้อสอบ genchem ออนไลน์นะครับ คอร์ส final เทอมล่าสุดนะครับ โดยโจทย์วันนี้ที่จะเอามานำเฉลยให้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกราฟความดันไอในบทของสารละลายนะครับ ซึ่งกราฟเนี้ยถ้าน้องเรียนน่ะน้องก็คงจะเคยได้เห็นกันแล้วนะครับ เออ ลักษณะโจทย์เนี่ยข้อนี้มันถามเนี่ยมันถามยังไง ความจริงโจทย์ข้อนี้เป็นอนุกรมเลยนะ แต่พี่ตัดมาให้หนึ่งข้อก่อนนะครับ เขาบอกว่า กราฟเนี่ยแสดงความดันไอของสารละลายนะครับ ก็คือเป็นการผสมกันของสาร A และก็สาร B นะครับ และโจทย์เนี่ยมันก็ถามว่าให้เรียงลำดับแรงดึงดูดระหว่างโมเลกุลของ A ล้วนก็คือสาร A เพียวๆ B ล้วน แล้วก็ระหว่างที่มันผสมกันเป็นสารละลาย เอ บี แล้วว่าใครมีแรงดึงดูดมากกว่าใครนะครับ ตรงนี้ วิธีทำเนี่ยทำยังไง อย่างแรกเลยนะครับ เราจะต้องรู้เส้นของกราฟก่อน ว่าเส้นไหนเป็นของ A เส้นไหนเป็นของ B แล้วก็เส้นไหนเป็นของสารละลาย ถูกต้องป่ะ เพราะว่ากราฟนี้ประกอบไปด้วยสาร A กับ B ผสมกัน โดยวิธีการดูที่คนมักจะพลาดกันเนี่ยนะครับ ก็คือไม่รู้ว่ามันคือเส้นไหนนั่นแหละ พี่มีวิธีให้นะครับ อย่างแรกให้น้องดูเศษส่วนโมล ข้างล่างก่อนว่าเขาใช้ของใคร อย่างข้อนี้เขาใช้ของ B นะ มันอาจจะไม่ชัดนิดนึงนะครับ พอดีพี่ตัดเพนมา และกล้องพี่มันค่อนข้างจะห่วยนะครับ ถ่ายจากมือถือ อันนี้ก็ขออภัยน้องๆไว้ด้วยนะ เขาใช้เศษส่วนโมลของ B นะครับ เพราะฉะนั้นให้น้องจำไว้เลยว่า เส้นกราฟที่มีความชัน slope ขึ้นจากซ้ายไปขวา จะเป็นเส้นกราฟของสารตัวเดียวกันที่ใช้เป็นเศษส่วนโมล ย้ำอีกรอบนะครับ เส้นกราฟที่มีความชัน slope ขึ้นจากซ้ายไปขวา จะเป็นเส้นกราฟของสารตัวเดียวกันที่ใช้เป็นเศษส่วนโมล อย่างข้อนี้ มันเป็นสาร B ถูกต้องป่ะใช้เศษส่วนโมลของ B เส้นกราฟที่มีความชัน slope ขึ้นจากซ้ายไปขวาก็คือสองเส้นนี้ นี่เส้นนี้ก็ลากเทียบเคียงกันมา โดยเส้นตรงเนี่ยก็เป็นไปตามกฎลาอูลนะครับ เส้นนี้เส้นบนก็เป็นของแก๊สจริงประมาณนั้นเกิดการเบี่ยงเบนได้ แต่ว่าทั้งสองเส้นตรงนี้ก็คือสาร B นะครับ อ่า เป็นความดัน I ของ B นั่นเอง พี่ให้ว่าเป็น พี บี แล้วกันนะ นี่ เพราะว่ามีความชัน slope ขึ้นจากซ้ายไปขวา โดย จุดปลายบนสุดของเส้น พี บี นะครับ หรือความดันของสาร B เนี่ย ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าความดัน I บริสุทธิ์ของ B หรือว่าเป็น พี บี ศูนย์ นั่นเอง ก็เท่ากับ สี่ร้อย นะครับ นี่คือสิ่งที่เราจะได้จากกราฟอันแรกนะ แต่เนื่องจากข้อนี้มี A กับ B ผสมกันและ A อ่ะ A คือเส้นไหน จำไว้เลยว่า ถ้าเราได้ B มาแล้ว A ก็จะเป็นเส้นที่มีความชัน slope ลงจากซ้ายไปขวา เออ มันจะสลับกันกับเมื่อกี้ ถ้าความชัน slope ขึ้นจากซ้ายไปขวาเนี่ยเป็นของตัวที่ใช้เป็นเศษส่วนโมล แต่ถ้าความชัน slope ลงจากซ้ายไปขวานะครับ มันก็จะเป็นของสารอีกตัวหนึ่งก็คือของ A เพราะฉะนั้นสองเส้นนี้ก็จะเป็น P ละ พี เอ นั่นเองนะครับ โดยจุดสูงที่สุดของ พี เอ จุดปลายสุดของเส้นกราฟ ที่เป็นจุดสูงที่สุดอะตรงนี้ก็เรียกว่าความดันไอบริสุทธิ์ของ A ก็คือ พี เอ ศูนย์ นะครับ นี่ตัวนี้ติ๊กไว้ เดี๋ยวเราจะต้องใช้ประโยชน์นะครับ จากความดันไอบริสุทธิ์ ทั้งสองตัวคือ พี เอ ศูนย์ แล้วก็ พี บี ศูนย์ ในการเรียงลำดับระหว่างแรงโมเลกุลนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ย ไอเส้นที่ลากเชื่อมระหว่าง พี เอ ศูนย์ กับ พี บี ศูนย์ เนี่ย ตัวนี้เป็น pattern เลยนะครับ ก็จะเป็นเส้นความดันไอของสารละลายหรือว่า พี เอ บี นั่นเองนะครับ นี่ตัวนี้เป็น พี เอ บี ก็คือพูดง่ายความดันไอของสารละลายนั่นเองสลลนะครับ อืม พอได้ตัวนี้มาปั๊บเนี่ยน้อง อย่างแรกเลยเนี่ยนะครับ ที่พี่จะสังเกตนะครับ ก็คือให้น้องเช็คความดันของสารละลายก่อน ถ้าเกิดว่ากราฟของน้องเนี่ยมีลักษณะเป็นท้องช้างขึ้นจากเส้นปะเนี่ยเป็นลักษณะนี้เนี่ยแล้วก็ท้องช้างขึ้นเนี่ย นะครับ มันจะมีสองแบบอีกอันนึงก็เป็นท้องช้างลงจากเส้นปะนะครับ ถ้าท้องช้างขึ้นจากเส้นปะเขาเรียกว่าเบี่ยงเบนทางบวกอ่าเบี่ยงเบน ทางบวก เบี่ยงเบนทางบวกเนี่ยให้น้องจำไว้เลยนะว่าความดันของสารละลายเนี่ยก็คือ เอ บี เนี่ย หรือว่าแรงดึงดูดนะไม่ใช่ความดันเออ แรงดึงดูดของ เอ บี เนี่ยจะ น้อยกว่านะครับ น้อยกว่าของ A เพียวๆหรือ B เพียวๆนี่จำไว้เลยนี่เป็นสูตรนะครับถ้าเบี่ยงเบนทางบวกแรงดึงดูดของสารละลายจะน้อยกว่าของสาร A เพียวๆหรือว่า B เพียวๆ อีกอันนึงถ้าเกิดว่าท้องช้างเนี่ย เส้นทึบเนี่ยมันโค้งลงจากเส้นปะนะครับตัวนี้เขาเรียกว่าเบี่ยงเบนทางลบ นี่เบี่ยงเบนทางลบเบี่ยงเบนทางลบข้อสรุปของเขาก็คือ ความดันไอของสารละลายเนี่ย ไม่ใช่ความดันไอพูดผิดไปแล้วแรงดึงดูดของสารละลายมันจะมากกว่าของ A เพียวๆหรือว่า B เพียวๆนะครับ นี่ อ่า เมื่อพี่ได้ตรงนี้มาแล้วนะครับก็มาดูโจทย์ข้อนี้ นี่นะครับ สำหรับโจทย์ข้อนี้ เส้นกราฟความดันเนี่ยนะครับมันโค้งขึ้นจากเส้นปะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้ถือว่าเบี่ยงเบนทางบวกเบี่ยงเบนทางบวกก็คือความดันสารละลายจะต้องน้อยกว่าของ A เพียวๆหรือ B เพียวๆนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรียงลำดับเนี่ย น้องก็ เอา เอ บี เนี่ย ไว้ที่หลังสุดเลยนะครับนี่หลังสุดเลยก็คือมี แรงดึงดูดน้อยที่สุดนั่นเองนะครับตัวนี้ ต่อไปและแรงดึงดูดของ A กับ B วัดกันยังไง ก็ดูที่ พี ศูนย์ ตามที่พี่เคยบอกว่า พี ศูนย์ เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องใช้ประโยชน์กันนะครับจำไว้เลยว่าถ้าเกิดว่า พี ศูนย์ ของใครต่ำกว่า มันจะมีแรงดึงดูดมากกว่าเพราะว่าแรงดึงดูดกับความดัน I มันสวนทางกันจำไว้นะครับถ้า พี ศูนย์ หรือความดัน I บริสุทธิ์ของใครต่ำกว่าตัวนั้นจะมีแรงดึงดูดมากกว่าเนื่องจากว่าความดัน I กับแรงดึงดูดมันสวนทางกันอย่างข้อนี้ตัวที่มีแรงดึงดูดมากกว่าก็จะต้องเป็นของ B ถูกต้องป่ะเพราะว่า B เนี่ยมี พี ศูนย์ ต่ำกว่า A นะครับเพราะฉะนั้นเรียงลำดับกันก็คือ เป็น บี บี มีแรงดึงดูดมากกว่า เอ เอ นะครับส่วนของสารละลายเนี่ยแรงดึงดูดน้อยสุดอยู่แล้วเพราะว่ากราฟมันจะเบี่ยงเบนทางบวกนี่คิดอย่างนี้นะครับ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรียงลำดับแรงดึงดูดเนี่ยของสาร ในระบบทั้งสามตัวเนี่ยก็คือของทั้ง A เพียวๆ B เพียวๆหรือว่าสารละลายเนี่ย ให้น้องโฟกัสอยู่ที่แรงดึงดูดของ สารละลายซะก่อนโดยดูจากตัวกราฟว่าเบี่ยงเบนทางบวกหรือก็เบี่ยงเบนทางลบนะครับส่วน ตัวเพียวๆที่ผสมกันให้โฟกัสที่ความดัน I ของมันนะครับความดัน I บริสุทธิ์ของมันน้องก็จะเรียงลำดับได้ละ ซึ่งโจทย์ตรงนี้ถ้าน้องได้เรียนกับพี่นะพี่จะอธิบายให้ละเอียดมากกว่านี้อีกแล้วก็มีโจทย์ให้ทำเยอะแยะเลยนะครับซึ่งน้องก็จะสังเกตเห็นว่าข้อสอบออนไลน์เนี่ย มันก็ไม่ได้ยากถึงขนาดนั้นถ้าน้องทำแบบฝึกหัดเยอะๆนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้พี่ก็ตอบข้อไหนดี ก็คือตอบข้อที่สองนะครับตัวนี้ อ่ะเรียบร้อยครับสำหรับโจทย์ข้อนี้ เดี๋ยววันหลังพี่จะเอามาเฉลยให้ใหม่นะครับ ขอบคุณครับ